มาทีมงานหกล้อบัดนี้ ผมเรียกผู้เชิดหกล้อลูกพี่แล้วไปเอาหน้าดินเด้ ไปบ่เอาดินก้นบ่อไปให้เด้ <coughs> หน้าดิน ดินทรายสวยๆ แต่ 10 ล้อพี่ หกล้อพุ่น เอาหน้าดินไป หกล้อใส่ตักเตประมาณสามตัก ตักที่สี่ก็แถมๆ หน่อยๆ เพราะว่าสามตักอุ้มๆ สวัสดี ทักทายพี่น้องชาวยูทูบ ช่องออมสินออนทัวร์ แถมๆ แถมๆ แล้วว่า ใส่หลายว่าได้หรอกพี่เชิดแล้วก็บ้านเราหน่อย ไป เอ๊ะ ปลาหนดนี่ไปใส่ว่าปลาหนด
ไปเอางัว ไปเอาไส้งัว
โอ้ ปลาหนดนี่ไปสิ้นงัวติ เห็นแก่ของฟรีที่ปลาหนดนี่
เอาแล้วก็สิไปเอาพูดเนาะ
โอ้ย
จะไปเอาพูดอะ
ไปหาพูดบ่ มันมักพูดมาหาแถวนี้ก็ได้พูด แต่ก็เห็นบ่ดอก ก็เหลี่ยมตากล้องนะพี่น้องเอ้ย ทีมงานไร้สังกัดอันนี้ก็ได้ ไว้ยองให้ ไปตักเลยลูกพี่ สองแล้วบ่ สามอันนี้ โอ้ เฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นย่างอ้อมอยู่พุ่น ว่าเพิ่นถ่ายรูปคู่กับแมคโครกันนะ ลาวว่า เซลฟี่คู่กับรถแมคโครก่อน ลาวว่า พี่ เห็นบ่พี่ ผัวข้อยขับรถคันงามๆ พี่ ลาวว่า เพื่อน พี่ พี่ ลาวว่า เพื่อน ลาวว่า คักบ่เพื่อน โอ้ย มุมใดจังสิคักวะ นี่ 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 ลาวว่า นี่ <laughs> บ่พากรถหรอก หาพากเฒ่าแก่ดอกข้อย ทีมงานจ้าจ๋าแมคโครซิ่ง ลาวว่า มาถ่ายคู่กับหนีก่อน ผัวข้อยสิด่า ลาวว่า มาหาถ่ายรูปเดี๋ยวนี้เด้อ ผัวด่าเดี๋ยวนี้เด้อ บ่ไปหาเบิ่งรถหกล้อนำเขาพุ่นแล้วสิว่าเด้อลูกพี่ แต่สบายแล้ว เซาได้แบกค้อนแล้ว เมื่อกี้เราแบกแต่ค้อน ค้อนว่าจะตีโซ่ของมือ เราเซาแบกแล้ว มาหยังล่ะ มา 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 ไผจ้ะ บอกปลุกกะลุก แต่บ่ได้นอนดอก ป่านนี้บ่ได้นอนดอก เจ้าอยู่หั่นไปผูกอูใส่หั่น ผูกอูใส่ข้างทางเนาะ มีอยู่สี่คัน มีสี่คัน แต่ว่าอีกคันหนึ่งไอ้ป่วย รถไม่ได้ป่วยเด้ คนป่วย อีกสองคันรถป่วย คนบ่ป่วย กำลังซ่อมอยู่ ลุง ทีมงานหกล้อ มาเมื่อกี้นี่ลูกพี่เชิดกับเนี่ย เจ้าแม็กทอด แม็กทอดของแท้ ย่างไปทางไหนหลังให้ลูกพี่ ว่าดินหกล้อกับรถ 10 ล้อเอาคนละหม่องอะเด้ เพราะว่าเอางาน หน้างานแต่ละงานบ่คือกัน หน้างานหกล้อนี่เป็นเอาไปดินเน้นลงให้ที่ไทบ้าน อันนี้เอาไปถมหนอง เอาถมสระ อุดสระไปถมสระ มาเปิดกล้องมามื้อนั้นที่แรกมันบ่เป็นรูปจังซี่เด้ สระนะ ก็สิเห็นอยู่ แต่ผู้ใดติดตามกันมาก็สิเห็นอยู่หน่วยสระ มันไม่ลึกขนาดนี้ มันสิมองซ้ำมองลูกพี่แล้วเฮ็ดอยู่นั่นแหละ ความลึกประมาณนั้น ลูกพี่จัดให้บาดนี้นะ คันลงจากพื้นเก่าลงไปหาก้นบ่อก็ประมาณจัก น่าสิ 4 เมตร น่าสิได้อยู่ เพราะพื้นเก่าอยู่ซ้ำลูกพี่รถเรายืนอยู่นั่นล่ะ พื้นเก่ามัน มันคือพื้นเก่าของสระเก่า จากหม่องลูกพี่ยืนขึ้นไปหาเบิ่มเทิงก็ประมาณ 3 เมตรกว่าๆ แต่ลูกนี่ประมาณ 7 เมตร แต่ไล่แต่เบิ่มลงมา 7 เมตรหา 8 เมตร น่าสิได้ประมาณนี้ ขูดๆ เก่าๆ ไปลูกพี่ <coughs> ขูดๆ เก่าๆ ถูๆ ไถๆ ไป ยังได้ก็ได้เป็นสาคือเก่าแล้วว่า แต่ดินแบบนี้บ่ค่อยพังพี่น้องครับ เป็นสาแล้วก็ได้ ถ้ามันซุ่มมันพังมันสิเป็นคือเป็นดินทราย คือทั้งทรายทั้งเทิง แต่ว่าลูกพี่ก็เฮ็ดเป็นเบิ่มรัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เอาได้ลูกพี่ เอาได้บัดนี้นะ ลงมาหยัง ลงมาสูบยา โอ้ย เซาสูบในหน้ายาน่ะ ได้โอกาสเนาะ ได้โอกาสสูบยาลูกพี่แล้วว่า ไปแล้ว ไปต่อ ไปใส่ดิ หกล้อมาแล้ว อยากบ่เบิดกอกงานแล้วว่า พูดเด้ เราดินพูดเด้ เราบ่เราดินนี่เด้ อันนี้ปลานี่ ผู้หนึ่งปลานิด ปลานี่กับคนละคนเด้ นิดกับนี่ อันนี้พ่อใหญ่นิด นี่พ่อใหญ่นี่ พออีนิดนี่สิอีซูซุหัวการ์ตูน พออีนี่จะเป็นฮิโน่ FC ที่ว่าเอิ้นคือผู้เดียวคือเอิ้นชื่อเดียวกันบ่แม่นคนละคน คนละคนกัน อดสูบยาบ่ได้ลูกพี่ก็ได้ บ่ได้เล่นเพื่อๆแน่กันลอยลงมาหาสูบยา เพราะว่าได้เข้าห้องแอร์แล้วเซาสูบซะก็บ่ว่าหั่น สูบคือเก่า ตอนนี้ถ่ายทอดสด โอ้ ไลฟ์ โอ้ ทำคลิปอยู่ตรงไหนติ ลืมบอก เพื่อนๆถามมา คือว่าเฮ็ดอยู่ไส จกอยู่ไสบ่บอกแน่ ก็สิคันผู้ติดตามกันหรือว่าผู้นั้นก็สิฮู้จักว่ารถคันนี้เจ้าเฮ็ดงานอยู่โซนจังโซนใด บ่หนีไปจากแถวหนองเรือดอก อยู่เขตโซนหนองเรือนี่ล่ะ เฮ็ดอยู่แถวนี่ล่ะ เพราะว่ารถแกรถใหญ่แกบ่นี่ รถใหญ่แกบ่ดีเลยบ่ไปไกล
แต่มันสมัยเก่าเขาบ่ให้เรียนนำจะคน ว่าจังได
ไปยัง
เอาสมัยตะกี้รถแมคโครมันหน่อยวะ ระยะทางมันรถแมคโครนี่ รถตันราคากันจังซี่
มันคัดรถได้เด้เตี้ย
แม่น
มาอีกแล้ว 10 ล้อ นี่หกล้อมาแกมกัน คิว 10 ล้อมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว หกล้อมีหน่อยคัน หกล้อมีอยู่สี่คัน อีกคันหนึ่งไปเอาเนื้อแล้ว ไปเอาเนื้อพูดแล้ว ว่ารถเปียบส้นงัวว่าซั่น รถกระเบียบกับรถเปียบไปของ 1169 ส้นงัว ก็สิได้ปาดสิ้นตัวเบิ่งส่ง เจ้าของงัวก็สิว่าได้สิได้บ่ได้ซ่อมทั้งรถสิเสียทั้งงัว เพราะว่ามันเป็นตอนกลางวันเด้ ตอนเบิดเวลาของงัวเลยมันบ่ได้เบิ่งดอก ตามลูกพี่ว่ามันยังลงได้อีกเลยนี่ ยังบ่จับมือไปได้แล้วว่าลงได้อีก ลงได้อีกประมาณเมตร บ่เมตรประมาณจัก 60-70 เซนลงได้อยู่ บ่นี่ยังไม่สุดมือดีเท่าไหร่ อันสุดๆมือก็ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งแล้วว่า แต่ว่าเจ้าของสาเพิ่นว่าเอาซ้ำนี่ล่ะ เฮาก็เอาซ้ำนี่ล่ะ เอาลงลึกกว่านี้เปลืองน้ำมัน ขึ้นสุดลงสุดนี่ ดีนะที่เป็นรถเก่า โอ้ เป็นรถใหม่ บ่ฮอดใจก็บ่ฮอด อันรถเฮ็ดงานอยู่โซนใด โซนหนองเรือเด้อพี่น้อง โซนหนองเรือจังหวัดขอนแก่น อำเภอหนองเรือ คันเห็นซูมิโตโม SH 210F คันนี้ก็สิบ่อยู่โซนไกลดอก โซนหนองเรือนี่ล่ะ บ่ได้ไปทางอื่นดอก ข่อยก็บ่ได้อยู่ไปทางไกล ไปไกลไม่ได้ ข่อยก็มีธุระทางงานของข่อยอยู่ หาเที่ยวก็ไปส่งของ เพราะว่าไปถ่ายไกลนี่ เขาโทรอัพเกิดไปส่งของก็สิไปบ่ทันลูกค้า ส่วนข้อยทำอาชีพอะไรติ ขายเฟอร์นิเจอร์ ขายเฟอร์นิเจอร์ ขายของ เวลาว่างๆ บ่มีได้เงินส่ง บ่ได้ส่งของ ข้อยก็มาถ่ายรถแมคโครนี่ให้หมู่เจ้าเบิ่ง ที่ว่าข้อยบ่ไปถ่ายจังหวัดอื่นจังหวัดอื่นให้เบิ่งแหน่ ไปไกลๆ มันไปยังบ่ได้ เพราะว่าภารกิจเฮายังมีอยู่ งานการเฮายังเฮ็ดให้อยู่ อยู่แถวขอนแก่นกับแมคโครบ่อึดดอกพี่น้อง ต้องไปไกลดอก อยู่ไสกับแมคโครคือเก่านั่นละ สิไปถ่ายฮอดภาคใต้ภาคเหนือกับแมคโครคือเก่านั่นล่ะ บ่มันรับรองบ่มีสองตักดอก รถแมคโครนั่นก็มีตักเดียวนะ มีบุ้งกี๋เดียวคือกันเบิดนั่นล่ะ มันบ่เห็นรถแมคโครคันใดมีสองบุ้งกี๋ตักให้เบิ่งดอก แม่นบ่ แต่หน้างานสิแตกต่างกันไป แต่อยู่กับลูกพี่ลาวก็บ่จำเจดอก ลาวพาเฮ็ดให้เบื่อหน่ายดอก ตามกันมานะ แกไม่เคยทำให้ผิดหวังดอกลูกพี่ใหญ่ แม่นบ่ บางทีก็อาจจะเบิ่งรุ่นน้อยรุ่นใหญ่หลายๆรุ่น แต่ว่าคันงานเป็นตาน่าเบื่อ เขาบ่ถ่ายหมู่เจ้าเบิ่งดอก ลูกพี่ลาวเฮ็ดจั่งซี้ ตีป่าตีเปื้อหยังก็เบิ่งแก้เซ็งแก้หยังไป ส่วนมากก็สิงานแนวนี้ล่ะ กับงานหาปลาไหล <laughs> ลูกพี่ลาวหาปลาไหลมันๆ เพราะลาวเทคนิคการหาลาวเฮ็ด หาเป็น แต่บางคนหาบ่เป็นนี่บ่พ้อเด้ ปลาไหลคือว่ามีแต่ขี้ตมมา เช้าน้ำบ่โลโตเตบ่มีดอก ว่านะ กับรถเฒ่าแก่ รถเจ้าของก็สิบ่กล้าหาเปลืองน้ำมันจั่งซี้นะ อันนี้ลาวหาลาวกินพร้อมเนาะ บ่กิน ลาวกินลาวก็หาตั๊ว บ่ได้กินแลงแล้วว่า ไม่กินบ่ได้ซื้อแล้วว่า หาก็คือลงบ่อเก่า คันบ่อใหม่ก็บ่มีดอก เปิดบ่อใหม่ก็บ่มี โดนๆได้กินเทื่อนึงเนาะ เดี๋ยวเย็นๆ พาลงไปเบิ่งมุมข้างล่างนำลูกพี่ นั่งข้างๆคนขับให้ดูเนาะพี่น้องนะ ก็สิเข้าใจคนถ่ายคลิปนำแน่ สิเห็นใจคนถ่ายคลิปนำแน่ ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามกันมา ที่ให้ความสนใจในการทำคลิปของผม ก็สิพยายามทำให้ดี เอายังละอุ้ย เว้ย ส่งคือได้ไหมนะมันน่ะ เห็นนั่นรุ่นใหญ่มาบ่กล้าเหยียบคันเร่งแฮงดีนะ เอา คลิปนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ไปหาเติมน้ำก่อน คอแห้งแล้ว เดี๋ยวลูกพี่ลาวขุดไปใกล้แล้วก็สิติดตามบ่อนี่จนเสร็จคือกันนั่นล่ะ แล้วว่าสิออกมารูปทรงเป็นแบบใด ลึกถูกใจเจ้าของบ่ หรือว่าถูกใจ FC บ่ การตัดมุมตัดหยังของเรานี่ เห็นบ่ การตัดมุมขุดสาของเรานี่ มาทีแรกคือจั่งสิเฮ็ดจั่งใด คือจะจกใส่กระจก เฮ็ดมาโตมาเต้ไป แต่ว่าผลสุดท้ายก็เป็นสระเป็นอะไรของแกอย่างสวยเลย ว่าเริ่มใส่ก็ได้จกสาแล้วว่า บ่หาตั้งแต่เรียกว่าเริ่มมุมนี้ขึ้นมุมนั้นมุมนี้บ่เกี่ยวแล้วว่า จกใส่ก็เป็นสา อันนี้มันคือความสามารถเฉพาะตัวของคนแต่ละบุคคล เห็นบ่ ความสามารถของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันเด้ ฝีมือแต่ละคน บางคนต้องหาจุดเริ่มต้น เริ่มจากมุมนี้ ตักไปมุมนี้ บ่ ลูกพี่ทางนี้ พี่ เราขุดแต่พี้ไปนี่ เราขุดแต่กลางสาพี้ ขุดมานี่ มาแต่งมุมมานี่ เกี่ยวไปหั่น ลบไปหั่น นะพี่น้องนะ ออกมาได้แล้ว ขอไปหากินน้ำก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ ยังบ่พอบ่ลูกพี่ เอาอีกบ่วงหนึ่ง ยังบ่พอติ เอาอีกก็ได้ ตอนนี้ยังอยู่สี่คันเด้อ อีกคันหนึ่งยังบ่มา รถ 10 ล้อ มีแต่ว่ามีห้าคัน ทีมงานหมูบินเขาจะว่า คือนี่แล่นดิน แล่นหินโดยเฉพาะ แล่นหินคลุก วิ่งหินคลุก ไป คันนี้ลาวว่าลาวมา 500,000 เด้ 10 ล้อคันนี้ นี่ตัวเด็กก้านี่